เรื่องเกี่ยวกับใบขับขี่ครับใครที่มีใบขับขี่แล้วต้องไปต่อใบขับขี่ก็จะรู้สึกว่าโอ้พอมันหมดเนี่ยมันวุ่นวายใช่ไหมล่าสุดครับ มีการประกาศออกมาว่าต่อไปเราจะสามารถ
คุโมะ Organic Eucalyptus Room Spray สเปรย์ปรับอากาศจากน้ำมันยูคาลิปตัสออร์แกนิกแท้ 100%
ต่อใบขับขี่แบบออนไลน์ได้แล้วนะซึ่งจะเริ่มในปีนี้เดือนมิถุนายนนี้ครับกรมการขนส่งทางบก ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเตรียมเปิดระบบให้ประชาชนต่ออายุใบขับขี่ผ่านออนไลน์ได้โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานเขตส่ง สำนักงานขนส่งเพื่อทดสอบสมรรถภาพอีกต่อไปแล้วนะ ทีนี้ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถต่อได้นะมีข้อกำหนด เพิ่มเติมด้วยต้องอายุไม่เกิน55ปีบริบูรณ์ครับเพราะว่าถ้าเกินอาจจะต้อง ไปต่อที่สำนักงาน ขนส่งเนาะเพราะว่าก็จะเป็นเขาเรียกว่าใบขับขี่ตลอดชีพ นะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้ยังได้อยู่หรือเปล่าแต่ของผมเป็นแบบ ตลอดชีพนะอ่ะกลับมาดูเงื่อนไขผู้ให้บริการผ่านออนไลน์ได้นะต้องอายุไม่เกิน55ปีสถานะใบขับขี่ต้องไม่ขาดอายุเกิน1ปีครับแล้วก็ต้องเป็นใบขับขี่ประเภทใบอนุญาตขับรถและจักรยานยนต์ส่วนบุคคลเท่านั้นครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จำเป็นครับที่จะต้องได้ข้อมูลเพิ่มเติมและก็เป็นระบบดิจิทัลด้วยเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะยื่น แบบไม่ต้องทดสอบที่กรม ขนส่งเนี่ยต้องมีคุณสมบัติตามที่ เล่ามา3ข้อแล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ดิจิทัลซึ่งตอนนี้เขากำลังจะเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบ API กับกระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบข้อมูลแบบ Real-time ได้เบื้องต้นปัจจุบันนี้ เชื่อมต่อกับโรงพยาบาลแล้วนะครับแต่ว่ากำลังพยายามขยายสู่คลินิกทั่วประเทศแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการตรวจสอบกับ แพทย์ทางด้านการตรวจสายตาครับมีการปรับปรุงมาตรฐานการตรวจ สุขภาพตากับแพทย์ให้ถูกต้องแล้วก็ละเอียดตามที่กรมขนส่งทางบกต้องการนะครับซึ่งผมว่าก็เป็นการยืนยัน และก็ส่งข้อมูลผ่านดิจิตอลต้องบอกเลยครับมีหลายเรื่องมากนะที่เราสามารถติดต่อหน่วยงานราชการผ่านดิจิตอลได้นะครับยังไงถ้ามีเรื่องราวแบบนี้จะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ